ท่ามกลางกระแสของโลกที่หมุนผ่านไปในแต่ละวันแต่ละวัน การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาแห่งชีวิตก็เกิดขึ้นเช่นกัน บางคนก็รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง เบื่อหน่ายต่อโลกที่บิดเบี้ยวใบนี้ โดยไม่รู้ว่าทำอย่างไรจึงจะพบเส้นทางแห่งความสุขได้ ดังนั้น สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย ภูมิภาคตะวันออก จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันค้นหาเส้นทางแห่งความสุขสายนี้ ผ่านเรื่องราวการต่อสู้ของเพื่อนๆสมาชิกฝ่ายผู้ใหญ่ชาย และมุมมองความคิดดีๆ บนเส้นทางแห่งชัยชนะ มาร่วมกันค้นหาความหมายของประโยคที่ว่า คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อที่จะมีความสุขเท่านั้น มาพบกันทั้งระบบ Zoom และ YouTube ได้ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป แล้วมาพบกันให้ได้นะครับ